แดดร้อน สามสิบแปด องศานะคะ แต่ต้องขึ้นรถแห่กลางวันแสกๆแบบนี้ โอ้โห ถ้าไม่ได้ตัวช่วยอย่างสเปรย์กันแดดกับรถตู้ที่เปิดแอร์ฉ่ำๆรอเอาไว้ก็แย่แน่นอนค่ะ เห็นแต่ละคนแต่งตัวสุดแฟนซีก็ให้เข้ากับสีสันของแอนิเมชันนะคะ Out of the Nest ค่ะ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ ผลงานร่วมทุนระหว่างไทยจีนค่ะ เตรียมเดินทางไปตามย่านต่างๆ แล้วก็ขบวนรถแห่อีก เจ็ด คันตลอดช่วงสงกรานต์ แต่ว่าวันนี้มาคันเดียวก่อนนะคะ มากับ สอง หนุ่มเทอร์โบค่ะ แล้วก็โฟร์วีล คนบันเทิงรุ่นใหม่ที่เป็นคอแอนิเมชันชวนแฟนคลับสนับสนุนผลงาน animator ไทยค่ะ ถ้าพูดถึงงานด้านการแสดงทั้งคู่ก็เคยผ่านบทนำในซีรีส์วายมาแล้ว เป้าหมายถัดไปมีสิ่งที่อยากทำอยู่ค่ะ คือการเป็นนักร้อง แล้วก็ใกล้เปิดตัวกับสังกัดใหม่ราวกลางปีนี้ ฟังดูแล้วก็เหมือนเป็น pattern ของนักแสดงวายนะคะ พอถึงจุดหนึ่งก็ turn ตัวเองมาร้องเพลงกันหมด แต่สำหรับ เทอร์โบ โฟร์วีล ค่ะ ทั้งคู่บอกว่าเราโอกาสนี้มาเกือบ เจ็ด ปี ตั้งแต่เข้าวงการจากการ cast โฆษณา แต่พอผ่านความผิดหวังจากโปรเจกต์ที่ไม่เกิดขึ้นจริง ก็เริ่มหาทางสำรองมองอาชีพอื่นรองรับเอาไว้ อย่างเทอร์โบนะคะ เรียนจบด้านวิศวะ แต่หัวใจ art ค่ะ ไปเรียนเป็นช่างสักเพิ่ม เพราะว่าอยากจะเปิดร้านสักเป็นของตัวเองส่วน โฟร์วีล ค่ะ เรียนจบด้าน Finance มีแผนว่าถ้าหากการเป็นนักร้องครั้งนี้ไม่ตอบโจทย์ก็จะกลับไปเรียนต่อ หรือว่าทำงานด้านการวิเคราะห์แล้วก็การลงทุนค่ะ
เราก็อาจจะมีวาง gap เวลาให้ตัวเองว่า ถ้าถึงเวลาตรงนี้เรายังไม่ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยเราอาจจะไปเรียนต่อแล้วค่อยกลับมาทำงานเลย หรือว่าอาจจะไปลุยงานก่อน แล้วก็เรียนต่อหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยครับ
อย่างผมไม่มีครับ เพราะว่าก็ รองานเรื่อยๆก็คือเราเราตั้งใจมาทำตรงนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็มีแบบอย่างอื่นที่เราจะไปทำเสริมไว้อยู่แล้วด้วย เราก็เลยไม่ได้มองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องแบบเลี้ยงดูตัวเองได้ขนาดนั้นครับ เราเราก็มีอาชีพเสริมที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำอยู่ครับ ก็คือจะเป็นช่างสักครับ รู้สึกว่าเราเราอยากทำให้เป็นทุกอย่างสำหรับโบนะ ตั้งแต่เรียนจบมาโบก็หาอะไรเรียนเพิ่มแบบเรียนดำน้ำมีกีฬาเล่นโบก็ก็เล่นกีฬาก็ก็เกือบไปแข่งครับ ตอนนั้นแต่เจ็บก่อนคือไปเล่น wakeboard ครับโบก็เล่น wakeboard อยู่ทุกอาทิตย์เลยโบเป็นคนเล่นกีฬา extreme แล้วก็ตอนนั้นก็ไปแข่งได้รอบนึงด้วยน้องก็ไปเชียร์อยู่ครับใช่ แล้วก็หลังจากนั้นพอเจ็บก็ได้พักมาแล้วก็หันมาสักแทน เพื่อที่จะแบบเออหาช่องทางใหม่ ที่จะแบบว่าเป็นความชอบของเราอีกทางหนึ่งด้วย แล้วก็เออหารายได้ได้ด้วย
เห็นพูดเป็นฉากๆเรื่องอาชีพนอกวงการบันเทิงนะคะ ก็ต้องยืนยันให้แฟนคลับเขาสบายใจก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้นเลย แล้วก็ภายในปีนี้จะได้เห็นทั้งคู่ในฐานะศิลปินดูโอพี่น้องแน่นอนนะคะ เพียงแค่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นโชคดีที่ทำให้ทั้งคู่รู้ตัวเร็ว ว่างานบันเทิงไม่ใช่สิ่งที่จะเลี้ยงดูตัวเองไปตลอดชีวิต ก็ต้องเตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆ สนใจด้านไหนก็ไปเรียนเพิ่มให้รู้จริง หรือว่าทำสิ่งที่ตรงกับความถนัด จะได้มีตัวเลือกอาชีพใหม่ๆ แล้วก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ